คุณครูทำอะไรอยู่คะสนามบอกเลย
คุณครูทำอะไรอยู่คะ
คุณครูอยู่ที่ไหนคะ
คุณครูอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่โรงแรมค่ะหนูแขนหักอยู่ค่ะ
ใช่ค่ะ เขาไปโดนหัวใคร
พี่แกะ
หัวพี่แกค่ะ
มา หนูรักครูนะคะ
หนูรักครูนะคะ
หนูรักครูมันจริงๆเลยค่ะ
หนูก็รักครูมนค่ะ
คุณครูว่างไหมคะแฮมแฮม
คุณครูว่างไหมคะ
ไป
คุณน่าจะมี
วันนี้หนูคิดถึงครูมากมากเลยค่ะ
วันนี้นะคะ หนูจะรักครูค่ะ มากที่สุดเลยค่ะ